แม่พระปฏิสนธินิรมล 8 ธันวาคม สมโภชพระนางมารีผู้ปฏิสนธินิรมล พระนางมารีผู้ปฏิสนธินิรมล หรือแม่พระปฏิสนธินิรมล เป็นความเชื่อในคริสตจักรโรมันคาทอลิกที่ว่า พระนางมารีพรหมจารี ทรงปฏิสนธิโดยปราศจากมลทินใดๆของบาปกำเนิด
เกิดมาซึ่งไร้ราคี ยอดสตรียิ่งใหญ่ไม่มี
ครั้งแรกๆ พระสันตะปาปาหลายพระองค์ได้ทรงปล่อยให้เรื่องการปฏิสนธินิรมลของพระนางมารีเป็นเรื่องที่สามารถถกเถียงกันได้อย่างอิสระ เป็นระยะเวลานานพอสมควร ในที่สุด พระสันตะปาปาก็จำเป็นต้องเข้ามาทำการยุติ เพื่อมิให้เรื่องบานปลายมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งในศตวรรษที่ 19 ความเชื่อศรัทธาในพระนางมารีปฏิสนธินิรมลได้รับการกระตุ้นให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการประจักษ์ของเหรียญแม่พระอัศจรรย์ที่กรุงปารีส ในปีคริสตศักราช 1830 ต่อมาปีคริสตศักราช 1846 ทันทีที่พระสันตะปาปาปีโอที่ 9 ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นพระสันตะปาปา ก็ได้ใช้ความพยายามสนับสนุนความเชื่อศรัทธาในพระนางมารีผู้ปฏิสนธินิรมล ให้เป็นข้อความเชื่อที่ต้องเชื่อให้ได้ ดังนั้นในปีคริสตศักราช 1854 หลังจากที่ได้ทรงปรึกษาหารือกับบรรดาพระสังฆราชของพระศาสนจักรและคณะกรรมการเทววิทยาหลายๆคณะแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงประกาศให้ความเชื่อศรัทธานี้เป็นข้อความเชื่อที่จะต้องเชื่อคำสั่งสอนที่เชื่อว่าพระนางพรหมจารีมารี ได้รับการยกเว้นจากบาปกำเนิดตั้งแต่วินาทีแรกแห่งการปฏิสนธิของพระนาง อาศัยพระหัตถทานและสิทธิพิเศษจากพระผู้เป็นเจ้าทรงสันธานุภาพโดยคำนึงถึงบุญญาบารมี ของพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่ของมนุษยชาติ ข้อความเชื่อนี้ได้รับการเผยแสดงจากพระเจ้าและดังนั้นจำเป็นที่บรรดาสัตบุรุษจะต้องเชื่ออย่างมั่นคงถาวรสืบไป พระสันตะปาปาปีโอที่ 9 ได้ประกาศเป็นข้อความเชื่อในวันที่ 8 ธันวาคม ปี 1854 ที่ว่า พระนางมารีทรงเป็นผู้ปฏิสนธินิรมล เพราะพระนางเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระจิตเจ้า และเป็นผู้ที่ได้รับการคุ้มครองรักษาให้พ้นจากบาปทุกชนิด ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1858 พระนางมารีได้ประจักษ์มาหานักบุญแบร์นาเดต ที่ถ้ำมัสซาเบียนในเทือกเขาพีเรนิส บอกว่าพระนางคือผู้ปฏิสนธินิรมล 8 ธันวาคมสำคัญอย่างไรกับคุณพ่อบอสโก การสัมผัสครั้งแรกกับเมืองตูรินทำให้คุณพ่อบอสโก รู้สึกสะเทือนใจมาก ความยากจนน่าสมเพชและเด็กๆที่ละทิ้งชนบทเข้ามาหางานในเมือง เป็นการเชื้อเชิญให้คุณพ่อคิดริเริ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเด็กเหล่านี้ พระจิตเจ้าผู้ประทับอยู่ในตัวคุณพ่อเริ่มตรัสกับคุณพ่อผ่านทางเสียงเรียกร้องของเด็กๆที่ยากจน ถูกทอดทิ้งและอยู่ในอันตรายเหล่านี้ และเวลาเดียวกัน พระจิตเจ้าก็ทรงดลใจให้คุณพ่อทำอะไรสักอย่างเพื่อพวกเขา สิ่งนี้ทำให้คุณพ่อเข้าใจว่าเด็กเหล่านี้คือเด็กที่คุณพ่อเห็นในความฝันเมื่ออายุ9 ขวบนั่นเอง คุณพ่อบอสโก ครุ่นคิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเด็กยากจนเหล่านี้ และต้องรีบทำด้วย คุณพ่อคอยเพียงโอกาสที่เหมาะสม เพื่อจะได้ลองวางโครงการช่วยเด็กเร่ร่อนจรจัดเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่เพิ่งออกจากคุก โอกาสนั้นคือวันที่ 8 ธันวาคม วันสมโภชแม่พระนิรมลทิน
วันทาแม่มารีแม่ผู้มีบุญ ได้โปรดส่งการุณเป็นมารดา แม่เป็นยอดสตรี แม่มี เมตตา ลูกขอกราบวันทาพึ่งพระคุณ วันทาแม่มารี ราชินีสวรรค์ ได้โปรดส่งฟังคำลูกวิงวอน แม่คือความหวัง เมื่อมารมารานร้อน ขอลูกอย่าแคลนคลอนทางสวรรค์ วันทาแม่มารี นิรามนทิน ทั่วโลกต่างยนยินเกียรติพระนาม โปรดให้ลูกยินดี ปฏิบัติตาม ดำเนินในทางธรรมทุกวันเทิน วันทาแม่มารี แม่ผู้มีบุญ ได้โปรดส่งการุณเป็นมารดา แม่เป็นยศ
ขอแม่พระปกป้องคุ้มครองพวกหนูเป็นพิเศษ และทุกๆคนที่หนูรักเป็นต้นคุณพ่อคุณแม่คุณครูทุกๆคนมีความสุขยินดีเสมอ มาเรียอุปถัมภ์ของเรา
วันทาแม่มารี